มาดูต้นชะอม เกษตรกรบ้านเรา ทำไมถึงแก้ไม่หายสักที ต้นชะอม มีหนอนมีบ้ง ถ้าหน้าฝนเมื่อไหร่ไม่ได้กินหรอกค่ะ ยอดชะอม ไม่มียอด เพราะถูกศัตรูพืชเอาไปจนหมด ไม่รู้จะแก้ยังไงเกษตรกรบ้านเรา พอปลูกชะอมทีไรหน้าเข้าหน้าฝน ก็ต้องเจอปัญหาแบบนี้ ปัญหาที่แก้ไม่ตก ชะอมไม่มียอดเพราะศัตรูพืช กำจัดยังไงก็กำจัดไม่หายสักที ไม่รู้จะแก้ยังไงปัญหาหน้าฝนของต้นชะอม ไม่มียอดให้กิน ใครรู้วิธีแก้ก็ทักมาหน่อยนะคะ ชะอมไม่มียอด เพราะถูกศัตรูพืช มาทำลาย มากัดมากิน แก้ยังไงก็แก้ไม่หายค่ะ ถ้าเป็นหน้าฝน ใบก็จะเป็นใบด่างๆแบบนี้นะคะ ใบก็จะไม่สวย ถ้าใครรู้วิธีแก้ ทักมาบอกหน่อยนะคะ แก้ไม่หายค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใบก็ไม่สวย ยอดก็ไม่มี ก็ไม่มีรายได้ เกษตรกรบ้านเราขาดรายได้ ปกติหน้าแล้ง ยอดไม่ค่อยเยอะ แต่ก็มีรายได้เข้าตลอด เพราะชะอมมียอด แต่พอหน้าฝนชะอมไม่มียอด เพราะถูกศัตรูทำลาย ศัตรูพืชทำลาย ถ้าใครรู้วิธีแก้ก็ทักมาหาหน่อยนะคะ ขอบคุณค่ะ